นะสิ่งที่นำมาให้พวกเรานะคะจะเป็นอุปนิสัย8ประการนะคะที่เรียกว่า 8 habit 8 habit นะคะสำหรับคนที่จะเป็น ผู้นำ ที่มีคุณลักษณะของผู้นำ นะคะที่มีพฤติกรรมการนำนะคะหรือที่มีการแสดงออกที่จะเป็นภาวะผู้นำทางการศึกษาในยุคโลกาภิวัตน์8ประการนั้นได้แก่ในเรื่องของอะไรบ้าง 1. ต้องเป็นคนที่ be proactive be proactive นะ be proactive เป็นคนที่ เขาเรียกว่า ไม่รอให้งานเข้ามาหาตัวเองอะค่ะ แต่เป็นคนที่เข้าไปหางาน แล้วก็คิดแตกต่าง นะคะคิดแตกต่างจากสิ่งที่มีอยู่ หรือง่ายๆคือคิดนอกกรอบจากสิ่งที่มีอยู่ นะคิดนอกกรอบจากสิ่งที่มีอยู่ ในที่นี้เขาบอกว่าอะไรนะลุกจากกระบวนทัศน์เดิมๆใช่ไหมลุกจากวิธีการเดิมๆออกมานะคะแล้วก็เปลี่ยนวิธีการใหม่ นะคะข้อแรกนะคะจะต้องเป็นคนที่ be proactive นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองหาวิธีการใหม่ๆนะคะ ทำงานแบบใหม่ๆคิดนอกกรอบนะคะจะทำให้สามารถที่จะคิดอะไรที่แตกต่างได้นะคะค่อยๆฝึกกันไปก็แล้วกัน นะคะค่อยๆฝึกกันไป นะคะ คนที่เป็นฝ่ายรุกเนี่ยจะมีลักษณะคนที่มีความรับผิดชอบไม่ตำหนิอะไรที่เป็นเงื่อนไขสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ โอเค สัปดาห์ที่แล้วได้ถามไม่ได้ถามใช่ไหมไม่ได้ถามพวกเราใช่ไหมคะว่า สมมติว่าจะให้พวกเราวาดภาพวิวอะค่ะถามไปหรือยังคะ ถามแล้วใช่ไหมโอเคนะคะนั่นคือตัวอย่างหนึ่งของการคิดนอกกรอบขอโทษด้วยนะคะที่ต้องถามอีกครั้งหนึ่งไม่แน่ใจนะคะเพราะเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ก็อีกวิชาหนึ่งวิชานี้เหมือนกันไม่แน่ใจว่าสอนไปแล้วหรือยังนะคะก็เลยต้องถามพวกคุณก่อนนะคะ เนี่ยค่ะคิดนอกกรอบ นะคะคิดออกมาข้างนอกบ้างนะคะอะไรที่เคยทำอยู่นานๆแล้วนะคะเช่น นะคะทรงผมทรงนี้อะไรเงี้ยนะคะ นะคะ ตวัดคิ้วแบบนี้ค่ะนะคะเปลี่ยนตวัดคิ้วแบบใหม่บ้างเลยนะคะ โอเคง่ายๆนะง่ายๆนะคะสอนแบบเดิมแล้วเด็กไม่สามารถอ่านได้ลองเปลี่ยนวิธีการสอนใหม่สินะคะลองให้เด็ก ได้แสดงความคิดเห็นหน่อยซิว่าเด็กอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของอะไรเด็กอยากจะทำอะไรแล้วลองจัดตามนั้นดูซิแล้วดูซิว่าเด็กเขามีความสุขในการเรียนรู้ไหมเมื่อเด็กเขามีความสุขในการเรียนรู้เราก็สามารถป้อนสิ่งที่แตกต่างนะคะหรือในเรื่องขององค์ความรู้ให้กับเด็กเขาเข้าไปได้ นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้สอนให้เด็กมีคือในเรื่องของการช่วยเหลือกันทำงานนะคะช่วยเหลือกันทำงานหรือว่าการทำงานเป็นทีมนั่นเอง นี่คืออุปนิสัยข้อแรกการเป็นฝ่ายรุกนะคะเปลี่ยนจากวิธีการเดิมๆเปลี่ยนจากรูปแบบเดิมๆนะคะแต่ไม่ต้องเปลี่ยนคนข้างตัวนะ คนข้างตัวเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะไม่ต้องเปลี่ยนตรงนั้นนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาได้นะคะข้อที่2นะคะข้อแรก be proactive แล้ว นะคะข้อที่2ทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องเริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมาย ทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องเริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจของเรา คือทำอะไรจะต้องมีเป้าหมายอะค่ะนะทำอะไรจะต้องมีเป้าหมายถ้าเราไม่มีเป้าหมายในการทำ1เสียเวลา2เสียเงิน นะคะเคยทำอะไรตามใจตัวเองบ่อยๆไหมคะ นึกอยากจะซื้อเสื้อผ้าก็ซื้อนึกอยากจะทานอะไรก็ทานนะคะวันหยุดนะคะตอนนี้ บ้านอยู่ในตัวเมืองอุดรธานีรู้สึกว่าที่จังหวัดอะไรนะอุดรติดกับจังหวัดหนองคายใช่ไหมหนองคาย อยากจะไปเดินเล่นที่ริมหนองคายตรงนั้นนะคะไปซื้อเสื้อผ้าขับออกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะไปถึงแล้วปั๊บไม่รู้จะซื้ออะไรก็ต้องขับรถกลับมานะคะเสียเวลาเสียเงินไหมเสียเวลาเสียเงินใช่ป่ะนะคะนี่คือ การทำอะไรก็ต้องมีจุดมุ่งหมาย นะคะเช่น นะครูคาดว่าทุกคนในห้องนี้มีจุดมุ่งหมายอยู่ว่ามาเรียนต่อปริญญาโทเนี่ยนะคะเราวางจุดมุ่งหมายในชีวิตของเราไว้อย่างไร ว่าเรียนจบปริญญาโทไปแล้วนะคะหลังจากนี้เราจะทำอะไรต่อ ก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยคุณวางจุดมุ่งหมายไปแล้วว่าคุณเรียนจบแล้วคุณจะไปทำ ถ้าเป็นครูคศ1ก็จะไปทำคศ2ต่อใช่ไหม นะคะใครที่เป็นคศ3ก็จะไปโทษคศ2ก็จะไปทำคศ3ต่อใช่ไหม นะคะใครที่ทำคศ3ได้แล้วก็วางแผนไปต่อว่า รู้สึกว่าอยู่กับอาชีพของการสอนมานานเกินไปแล้วอยากจะขึ้นเป็นผู้บริหารต่อก็ไปเป็นผู้บริหารต่อ ตอนนี้วางจุดมุ่งหมายในชีวิตถึงอายุ60หรือยังคะ ถึงหรือยังคะว่าหลังจากที่เกษียณอายุไปแล้วเนี่ยเราจะมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง วางถึงหรือยังเอ่ย นะคะจะอยู่กับอาชีพนี้จนอายุ60เลยหรือจะเกษียณตอนเท่าไหร่ นะคะหรืออยู่ไปตลอดหรืออยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆใช่ไหมอยู่ไปเรื่อยๆนะวางจุดมุ่งหมายในชีวิตไว้นะคะว่าแต่ละขั้นตอนแต่ละปีเนี่ยเราจะต้องเป็นอะไรบ้างนะคะอีก3ปี5ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นอะไร นะ จุดสุดท้ายจุดมุ่งหมายสุดท้ายในชีวิตของเราคืออะไร นะคะแล้วสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขไหม นะคะ3จัดอันดับความสำคัญทำอะไรก็แล้วแต่ต้องจัดอันดับความสำคัญนะคะจัดอันดับความสำคัญ สิ่งไหนต้องทำก่อนสิ่งไหนต้องทำหลัง นะคะจะมีคำที่มาปรากฏอยู่สองคำคือคำว่าเร่งด่วนกับคำว่าสำคัญ เร่งด่วนกับสำคัญเนี่ยสิ่งไหนต้องทำก่อนคะ เร่งด่วนกับสำคัญ ต้องทำเรื่องเร่งด่วนก่อนหรือทำเรื่องสำคัญก่อน ทำเรื่องไหนก่อนดี ทำเรื่องไหนก่อนดีเร่งด่วนหรือสำคัญก่อน เร่งด่วนเหรอนะคะบางคนก็บอกว่าสำคัญใช่ป่ะ นะคะจะทำเร่งด่วนหรือทำสำคัญขึ้นอยู่กับ บริบทสถานการณ์ณเวลานั้นว่าเราจะเลือกทำอะไรนะคะลองนำเรื่องที่จะทำเนี่ยค่ะมาใส่กรอบตัวนี้ดู ใส่กรอบตัวนี้ดูนะคะ1 2 3 4ตรงนี้ค่ะนะคะแนวนอนเป็นเรื่องของความสำคัญ แนวตั้งเป็นเรื่องของความเร่งด่วน นะคะแนวนอนเรื่องของความสำคัญแนวตั้งเรื่องของความเร่งด่วน นะคะ1สำคัญน้อยเร่งด่วนน้อย2สำคัญมากเร่งด่วนน้อย3เร่งด่วนมากสำคัญน้อย4ทั้งเร่งด่วนแล้วก็สำคัญ ถามตามความเป็นจริงเลยนะ สถานการณ์1 2 3 4เนี่ย เอาความรู้สึกที่แท้จริงของเราออกมาเลยนะ เราทำสถานการณ์ไหนก่อนคะ1 2 3หรือ4คะไม่ต้องตอบแบบนางงามนะอ่ะ1 2 3 4ทำอันไหนก่อนคะ ทำอันไหนก่อน1สำคัญน้อยเร่งด่วนน้อย2สำคัญมากเร่งด่วนน้อย3เร่งด่วนมากสำคัญน้อย4สำคัญมากเร่งด่วนมาก เราทำอันไหนก่อนคะ ตอบแบบตัวเราเองเลยนะเหมือนที่ครูบอกไม่ต้องตอบแบบนางงามนะคะเราจะทำสถานการณ์ไหนก่อนคะ1ก่อนใช่ป่ะ เพราะเขาบอกว่าการเรียนรู้มันต้องเรียนจากสิ่งที่ง่ายๆไปก่อนใช่ไหมมันเพื่อจะได้มีแรงจูงใจในการทำสิ่งที่ยากต่อไปใช่ป่ะ นะคะ นี่คือในโลกความเป็นจริงเรามักจะเริ่มต้นที่ทำอะไรที่มันง่ายๆก่อนเนี่ยค่ะ นะคะ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆนะคะไปสอดคล้องกับเรื่องของการตั้งจุดมุ่งหมายในชีวิตด้วย นะคะรถคันแรกที่ซื้อเนี่ย รถคันแรกที่ซื้อเนี่ย เคยคิดไหมคะรถซื้อมาแล้วต้องใช้กี่ปี เป็น10ปีใช่ป่ะ เราคิดไหมคะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอนาคตจะโตมากขึ้นเนี่ยรถจะต้องคันใหญ่ขึ้นหรือใช้คันเล็กอันนี้ต่อไปจนถึง10ปี ส่วนใหญ่รถที่ซื้อมาใช้เนี่ยใช้กี่ปีคะ 6-7 ปีแล้วก็เปลี่ยนไปอีกคันใช่ไหม แล้วก็ไปซื้อรถคันที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหม และทำไมณเวลานั้นไม่ซื้อรถคันใหญ่ไปเลยเพื่อใช้อีก10ปี ใช่ป่ะ ก็ผ่อนเท่าๆกันใช่ป่ะแถมซื้อรถ2คันแพงกว่าคันเดียวไหมแพงกว่าใช่ป่ะ นะคะ แพงกว่า นะคะนี่คือย้อนกลับไปเรื่องเมื่อกี้นะตั้งจุดมุ่งหมายในใจเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันจะทำอะไรนะคะจะทำอะไรคิดถึงข้างหน้าด้วยว่าเป็นยังไงคิดถึงข้างหน้าด้วยเป็นยังไง นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้สิ่งที่ต้องทำเป็นเรื่องแรกคือเรื่องที่4สำคัญมากเร่งด่วนมากต้องทำก่อนถามกลับต่อว่าแล้ว3กับ2แล้วคะ2กับ3ต้องทำอันไหนก่อนคะ2กับ3ส่วน1เนี่ยเอาไว้ทำสุดท้ายเลยไม่สำคัญไม่เร่งด่วนเผลอๆไม่ต้องทำด้วยก็ได้ นะคะ3กับ2ต้องทำอะไรก่อน ทำเร่งด่วนก่อนหรือทำสำคัญก่อน บางคนบอกสำคัญบางคนบอกเร่งด่วนใช่ไหมคะโอเคนะคะเดี๋ยววันที่นะคะ30มกราคม59โทษไม่เอาอย่างนี้แล้วกัน วันที่ เมษาพฤษภากันยาเราประเมินกันกันยาใช่ไหมเราประเมินกันเดือนไหนคะเมษาหรือเดือนอะไรคะ เมษาใช่ไหมวันที่เท่าไหร่คะภายใน30เมษาเราประเมินใช่ไหมโอเค30เมษาเนี่ยต้องประเมิน นะคะ แต่วันที่ 20เมษาสมส.เข้า จะทำเรื่องประเมินก่อนหรือทำเรื่องสมส.ก่อน เอา25แล้วกันเอาใกล้ๆกันหน่อยเหลื่อมกันนิดนึง นะคะ25สมส.เข้า30ต้องทำในเรื่องของประเมินตนเองเพื่อที่จะพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ทำเรื่องประเมินตนเองก่อนหรือประเมินของสมส.ก่อนคะ โอ้เป็นคนดีหมดเลยเนอะทำเรื่องของส่วนรวมก่อนเนอะนะคะประเมินสมส.ก่อนนะแต่ในความเป็นจริงทำเรื่องอะไรก่อนคะ ทำเรื่องประเมินก่อนใช่ไหมให้ผ่านไปประมาณนิดเดียวใช่ไหมแล้วค่อยมามุ่งทำสมส.ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นจะทำเร่งด่วนหรือสำคัญขึ้นอยู่กับบริบทของเรื่องบริบทของสถานการณ์นะคะบางเรื่องก็ทำเร่งด่วนก็ได้นะคะบางเรื่องก็ทำสำคัญนะคะแล้วแต่เรื่องแล้วแต่เรื่องก็ลองในสารก็ลองเอาเข้ากรอบนี้นำมาเข้ากรอบนี้ลองจัดลำดับความสำคัญดูว่าจะทำในเรื่องของอะไรก่อนนี่คืออุปนิสัยข้อที่3นะคะ put first thing first นะคะ จัดลำดับความสำคัญ อุปนิสัยข้อที่4นะคะการคิดแบบชนะชนะ นะคะที่บอกว่า win win together ค่ะนะคะ think win win นะคะ win win together นะคะคิดแบบชนะชนะนะคะในนี้ก็บอกว่า ความสำเร็จของคนคนหนึ่งไม่ได้หมายความว่าต้องทำให้อีกคนหนึ่งล้มเหลวเสมอไป เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งคู่ได้ ประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งคู่ได้ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการที่จะเข้ามา ประเมินเราอย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะหลังจากที่สมส.เขาประเมินเสร็จปั๊บเนี่ยนะคะตัวแทนของสมส.เขาประเมินเสร็จเนี่ยวันสุดท้ายเนี่ยเขาจะรายงานผลการประเมินเบื้องต้นเป็นวาจาให้เราฟังใช่ไหมคะ นะคะแล้ววันนั้นคุณครูก็ต้องเข้าไปในห้องประชุมใช่ไหมเพื่อฟังใช่ไหมคะผอ.โรงเรียนก็เข้าไปด้วย พอเข้าไปถึงเนี่ยนะคะ ผู้ตรวจประเมินเนี่ยหัวหน้าของผู้ตรวจประเมินเนี่ยนะคะเขาก็จะบอกว่าผอ.โรงเรียนผอ.
ทำยังไงอ่ะนะคะถึงทำได้ผ่านอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะดีมากผ่านดูดีมากทุกมาตรฐานทุกตัวบ่งชี้เลยผอ.เยี่ยมมากเลยผอ.เยี่ยมมากเลยนะคะสามารถที่จะทำให้โรงเรียนของผอ.เนี่ยผ่านระดับดีมากทุกมาตรฐานทุกตัวบ่งชี้ได้ผอ.ก็ก้มผอ.ก็บอกกับผู้ตรวจประเมินว่า ขอบคุณครับ นะคะผมจะพยายามทำให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปครับ ทั้งๆที่ผอ.ทำไหมคะ แล้วคุณครูที่นั่งอยู่ข้างหลังอะคะรู้สึกไงคะ ไม่รู้ก็เริ่มมีการก้มหน้ากันแล้วกดไหล่เข้าหากันใช่ป่ะไม่มีการส่งเสียงก้มหน้าแล้วกดไหล่เข้าหากันผอ.ทำไมพูดอย่างนี้ฉันทำมาตั้งหลายคืนนอนดึกนอนดื่นมาทำไมผอ.เป็นอย่างนี้ นะคะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเรายัง เรามีใจที่จะทำในเรื่องของประเมินต่อไปไหมคะมีใจในการทำงานไหมไม่มีใช่ป่ะ แต่ถ้าผอ.บอกว่า นะคะลุกขึ้นนะคะ แล้วก็ เอียงตัวไปทางลูกน้องนิดหนึ่ง นะคะเอียงตัวไปทางลูกน้องนิดหนึ่งนะคะผายมือออกไป ขอบคุณมากครับนะคะ ที่โรงเรียนของเราผ่านมาได้ระดับนี้เพราะนะคะเอียงตัวไปนะคะให้ครบทุกคนนะให้ครบทุกคนนะคะอย่าไปแค่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะเอียงตัวไปแล้วก็เอี้ยวตัวไปให้ครบทุกคนในห้องนะคะก็ผายมือออกไป ที่โรงเรียนเราสามารถทำ นะคะ อะไรนะรายงานผลการประเมินตนเองที่เราสามารถทำได้นะคะ QA ครั้งนี้ที่สามารถทำได้ผ่านทุกตัวบ่งชี้ผ่านทุกมาตรฐานอย่างดีมากเป็นเพราะทุกคนที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้แหละครับ ถ้าไม่มีพวกเขา โรงเรียนเราไม่สามารถทำได้แน่นอนผมคนเดียวผมไม่สามารถทำได้แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกคนที่อยู่ในห้องนี้จึงทำให้โรงเรียนของเราสามารถผ่านได้อย่างดีมากทุกมาตรฐานทุกตัวบ่งชี้ คุณครูจะกดไลค์เข้าหากันอีกไหมคะตอนนี้ นั่งมองเลยใช่ไหมว่าผอ.จะพูดอะไรต่อแล้วรายงานผลการประเมินจะเป็นยังไงต่อใช่ไหมคะนี่คือคำว่า think win win ชนะกับชนะ นะคะผอ.ก็ได้ความดีความชอบไปด้วยใช่ไหมเพราะโรงเรียนตัวเองเนี่ยนะคะก็ผ่านแบบดีมากก็สามารถที่จะส่งข้อมูลไปให้สำนักงานเขตได้นะคะคุณครูก็รู้สึกดีใจนะคะที่โรงเรียนผ่านด้วยและอีกอย่างหนึ่งผอ.ให้การยอมรับด้วยผอ.ให้เกียรติกับเราด้วย นะอันนี้ก็คือ think win win และอีกตัวอย่างหนึ่งที่ครูชอบยกตัวอย่างเรื่องนี้ นะคะเห็นพวกเรากำลังนั่งทำประเมินรายงานการประเมินกันอยู่นะคะที่สมศ.จะเข้ามาตรวจเนี่ยค่ะ นั่งทำอยู่ในห้องนึงนะคะกลุ่มนึงนะคะทำจนดึกจนดื่นเลยนะคะผอ.ไปงานเลี้ยงกลับเข้ามานะคะมีรถตู้เข้ามาส่งผอ.เรียบร้อยนะคะเนื่องจากว่าเป็นผอ.ในโรงเรียนต่างจังหวัดเนาะนะคะเราก็ชอบใช้มอเตอร์ไซค์กันใช่ไหมนะคะเสียงมอเตอร์ไซค์นี่เราจะจำเสียงมอเตอร์ไซค์ของผอ.ได้ไหมคะ จำได้ไหมจำได้นะคะผอ.ก็กลับมาเห็นปั๊บเอ้ยห้องนี้ทำไมยังเปิดไฟอยู่ นะเข้ามาเห็นปั๊บเปิดไฟแล้วก็ทำงานกันเยอะแยะก็บอกเลยว่านี่คุณตั้ง4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วทำไมคุณไม่กลับบ้านกันคุณอยู่ทำไมเนี่ยทำไมคุณไม่รู้จักจัดสรรเวลาในการทำงาน นะงานประเมินเนี่ยมันควรจะอยู่ในเวลาราชการไม่ใช่นอกเวลาราชการ โอ้พวกคุณเป็นไงคะมือไม้อ่อนแรงเลยใช่ไหมนะคะอยากที่จะทำอยู่ความคิดกำลังกระฉูดตอนประมาณสัก5 ทุ่มนี่หายไปเลยใช่ไหม นะคะกับผอ.อีกคนหนึ่งเห็นลูกน้องกำลังมาดูว่าใครห้องนี้ทำไมเปิดไฟพอเห็นว่าทุกคนกำลังขมีขมันในการทำงานกันอยู่นะคะผอ.ต่างจังหวัดนะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ เข็นมอเตอร์ไซค์ออกไปนอกรั้วโรงเรียน นะคะพอออกนอกรั้วโรงเรียนปั๊บแล้วค่อยสตาร์ทแล้วค่อยๆค่อยๆไปช้าๆไปช้าเดี๋ยวเสียงดังไปช้าๆนะไปที่ตลาดโต้รุ่งซื้อน้ำเต้าหู้น้ำปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกมาให้เต็มมาเลยนะคะใส่ตะกร้ามานะคะใส่แฮนด์มาเต็มเลยซื้อมา พอมาถึงหน้าประตูโรงเรียนปั๊บบิดมาเลยแว่นแว่นแว่นเข้ามาเลยนะเป็นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ผอ.เข้ามานะคะไอ้พวกนี้ก็สะดุ้งกันเลยผอ.มาแล้วทำไงดีอย่างเงี้ยนะพอไปถึงห้องปั๊บผอ.บอกว่า ผมเห็นคุณทำงานกันดึกดื่นนะคะเอาดื่มน้ำเต้าหู้หน่อยจะได้มีแรงทำงานนะคะแล้วเดี๋ยวสักเที่ยงคืนก็กลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำใหม่แล้วกันอะไรประมาณนี้พวกเราเป็นไงคะมีความรู้สึกว่าไงคะไม่เป็นไรอยู่ถึงเช้าฉันก็อยู่ได้นะด้วยพลังของน้ำเต้าหู้และปาท่องโก๋ใช่ไหมคะนะนี่คือ thinking think อะไรนะ think win win หรือว่า win win together นะคะผอ.ได้ผลงานไหมได้งานไหมได้โรงเรียนได้งานไหมได้เราได้ใจไหมนะคะเรามีใจในการทำงานต่อไหมคะมีนะคะมีนะคะทุกคนก็ ประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งคู่นะคะได้งานนะคะเหมือนที่บอกว่าบริหารงานเนี่ยที่ยากที่สุดก็คือบริหารคนบริหารคนได้งานเดินได้บริหารคนไม่ได้งานสะดุดแน่นอนงานไม่สามารถไปได้ นะคะและที่สำคัญก็คือว่า ต้องให้แรงจูงใจเขาในการทำงานไม่ใช่ใช้วิธีการตำหนิเขาเพื่อให้เขาทำงาน นะคะถ้าคุณมาโดนตำหนิและให้ทำงานเนี่ยคุณอยากมีใจในการทำงานไหม ใช่ป่ะแต่ถ้าให้กำลังใจเขาเรื่องนี้เนี่ยควรจะอย่างนี้นิดนึงอะไรเงี้ยนะคะให้ผมช่วยเรื่องนี้ไหมหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นแต่ถ้าโดนตำหนิปั๊บคนทุกคนไม่ยอมไม่พึงพอใจแน่นอน นะคะคนทุกคนเลยไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ นะเพราะฉะนั้น การที่เราจะเป็นผู้บริหารต่อไปในอนาคตเนี่ยคือการให้กำลังใจเขาแล้วก็ทำตัวเป็นแบบอย่างค่อยๆตะล่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปนะคะอย่าไปตำหนิหรืออย่าไปอะไรไปคนทุกคนไม่ชอบให้ใครมาตำหนิหรือมาว่าตนเอง นะคะ ถ้าครูบอกว่าชี้ไปที่คุณ ทำไมคุณนั่งหลับ ตื่นแล้วตอนนี้ตื่นแล้ว ทำไมคุณนั่งหลับทำไมคุณไม่ตั้งใจเรียน ไอ้นี่จะรู้สึกว่าอาจารย์นี่ กระจิตกระใจในการที่เรียนต่อกับวิชานี้นอกจากไม่นั่ง ตั้งใจเรียนแล้วยังนั่งหลับแล้วยังเอามือถือขึ้นมาเล่นอีก นะคะวันนี้เสื้อสูทก็ไม่ใส่มา เป็นไงคะ จะมีใจที่จะฟังอาจารย์พูดต่อไหมฮะฟังครูพูดต่อไหม บ่นในใจแล้วมันยุ่งอะไรกับชีวิตฉันชีวิตของฉันฉันมาเรียนก็เรื่องของฉันไม่คือเธอไม่ได้บอกให้ฉันมาเรียนนี่แล้วเธอมายุ่งอะไรกับฉันเธอมีหน้าที่สอนเธอก็สอนเธอไปเสีย ใช่ป่ะอันนี้บ่นในใจยาวไปนิดหนึ่งนะคะ <laughs> โอเคอย่างนี้ค่ะเนี่ยค่ะคือเราไม่ชอบอะไรลักษณะนี้แต่ถ้าบอกว่าไม่เป็นไรง่วงก็นอนไปนะคะในตอนที่คุณหลับเนี่ยครูคิดว่ามันจะต้องมีเสียงของครูเนี่ยเข้าไปในหูของคุณบ้างล่ะ พูดแค่นี้เขาตื่นขึ้นมาฟังต่อไหม เนาะ ตื่นเนาะ <laughs> นะคะเอาวันไหนง่วงก็นอนไปนะคะมันต้องมีเสียงตามที่ครูบอกต้องมีเสียงสักอย่างเนี่ยเข้าไปในหูคุณต้องซึมซับไปบ้างแหละนะคนเราไม่สามารถหลับได้ 100% หรอกในห้องเรียนก็หลับหลับตื่นๆนะคะฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็โอเคนะคะทำงานมาทั้งวันนะคะ